เขาค้อเป็นชื่อเรียกรวมของกลุ่มภูเขาน้อยใหญ่ที่ทอดตัวเรียงรายสลับกันในภาคเหนือตอนล่าง เป็นที่ตั้งของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่บนภูเขาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เนื่องจากมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี แม้แต่ในฤดูร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีเพียง 18-25 องศาเซลเซียสเท่านั้น มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้ได้พักผ่อน สภาพอากาศบนเขาค้อจึงค่อนข้างจะเย็นถึงเย็นจัดในฤดูหนาว พร้อมกันทั้งนี้ยังมีทัศนียภาพที่สวยงาม เป็นแหล่งชมทะเลหมอกที่สวยมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก ทำให้เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศมาพักผ่อนที่นี่ แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ภายในประเทศยังคงมีอยู่ หลายสถานประกอบการจึงต้องมีมาตรการที่สอดคล้องกับทางภาครัฐ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการเองก็ตาม
ท่านนายกสั่งการให้ผม อย่าให้แรงงานตกงานเป็นหลักก่อนต่อแรงงานตกงานเนี่ยหลักๆมันมาจากธุรกิจ SME SME เป็นธุรกิจที่ความเข้มแข็งน้อยกว่าธุรกิจ corporate รายใหญ่สถาบันการเงินช่วยเหลือ แต่ SME เนี่ยเวลาจะกู้เงินหรือใช้สถาบันการเงินเนี่ยแบงก์ชอบปฏิเสธถ้าผมก็เรียนท่านนายกท่านนายกให้คิดนโยบาย ก็ได้ใช้ในส่วนของเงินกู้ของรัฐบาลมาใช้จ่ายให้กับ SME หัวละ 3,000 บาท เช่นสมมติสื่อมวลชนมี 100 คนลูกน้อง ก็ได้ 300,000 ต่อเดือน ได้ 3 เดือนก็ 900,000 ในส่วนนี้จะมาเป็นในส่วนของในการค่าใช้จ่ายช่วยค่าใช้จ่ายฟิกคอร์สที่มีอยู่ จะทำให้ SME มีกำลังและแข็งแรงและข้อเสนอในการที่เข้าร่วมกับโครงการที่ช่วยเหลือ SME หัวละ 3,000 เนี่ยต้องมีข้อแม้ว่าห้ามเอาคนออกจากงาน แต่ถ้าจ้างเพิ่มเราก็ช่วยอีก 3,000 ก็เหมือนกับโคเปท่านอาจจะจ้าง 12,000 15,000ผมช่วย 3,000 ในส่วนเนี้ยระยะเวลา 3 เดือนที่เราทำโครงการนี้มาเนี่ยมีการจ้างงานเพิ่มมาแสนกว่าคนนะเฉพาะ 3 เดือนในเรื่องของธุรกิจ SME
ที่พักบนเขาค้อมีรีสอร์ทให้เลือกมาก ซึ่งส่วนใหญ่กระจายกันอยู่ในหลายตำบล ซึ่งทุกตำบลจะอยู่บนภูเขาทั้งหมด ท่านสามารถเลือกพักกับรีสอร์ทได้ตามความต้องการ โดยหากต้องการพักใกล้จุดชมทะเลหมอก ควรเลือกพักในตำบลเขาค้อ ส่วนโรงแรมที่พักขนาดใหญ่มักจะอยู่ที่ตำบลแคมป์สน เนื่องจากใกล้เส้นทางสาย 12 ซึ่งสะดวกสำหรับการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ใกล้เคียง เช่น ภูทับเบิก ภูหินร่องกล้า และอย่าลืมมาตรการสำคัญในการเดินทางเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กันด้วยนะครับ รณชัยมีท้วมถ่ายภาพ มินศาสตราคม รายงานจากอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์